ไอวิทย์บ้านนามันอยู่ก็ริมทะเล
เออ
เป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่น
เออ
ลมพัดเย็นๆเดินเล่นไปตามคันนา
เออ
อ้าวคัดเอา
แก่แล้วทำตัวเหมือนเด็ก
เปิด
แส
<laughs> ถ่ายแล้ว
นจะสุขใจนั่งบนละควายควายก่อและเล็มหญ้าพอแล้วมึงไอ้ห่า
เออ เฮ้ยคนแก่ทำตัวเหมือนเด็กไม่ผิดหรอกไอ้จาธรรมชาติ
เป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดิน
แน่ๆอยู่แล้ว หมอเขาก็บอกแล้วคนแก่แล้วกลับเหมือนเด็ก
กูไม่แก่กูไม่ยอมแก่
เออ
ที่
เอาร้องต่อร้องต่อ
เอาถ่ายได้ถ่ายไปกูไม่
ที่
ร้องต่อ
ยอมแก่
นั่งเงี้ยเหมือนชายทะเล
ใช่ครับท่าน
<laughs>
พี่เรามาดูภาพดิ
อืม
เขาดีใจมากวันนี้
เออ
นี่
มาเจอเพื่อนเจอ
นี่เราให้เขาดูภาพดิ
ให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดูทุกคนเดี๋ยวละ
ไม่ต้อง ไม่ให้ดูฉันไม่
เดี๋ยวรอ
นี่
ต้องการดู
นั่งอย่างนี้นะเหมือนอะไรไหมเหมือนเราไปชายทะเลเนี่ย
ใช่
แล้วเราก็นั่งพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้
ใช่
แบบ happy มีความสุข
โอ้แน่นอนครับท่าน
โอ้โหแล้วให้ดูดิให้ดู
อืม
ไม่
เดี๋ยวรอกิติมาเปิดให้กิติดูด้วย
ฮะ ถ้าให้สมบูรณ์เต็มที่ในภาพที่สวยท่านไม่ใช่ผอมอย่างนี้ท่านต้องอ้วน
อ้วนกับผีอะไรไม่ได้ขานเลยมาที่
แล้วตอนนี้ท่านนอนหลับดีไหมท่านคติ
แล้วท่านไม่อ้วน
ดีเพิ่งจะดีเพิ่งจะดีอาทิตย์อาทิตย์เดียว
ทีนี้ก็ต้องเริ่มพยายามทาน
เอ้า
ใช่
นั่น
ต้องพยายามทาน
ตอนนี้ไปแล้วนะจะปิดการรับ
ไม่ต้องยุ่งใครเลยไม่ต้อง
แล้วท่านยังไปหาหมอที่แปดริ้ว
ฉัน รักษาผล
อีกเดือนหนึ่ง
ไปไหม
ปลายเดือน
ของร่างกาย
ไปเอารถ
ต้องไป
ใช่
เดี๋ยวผมขับพาไป
ไม่ต้อง
เอาไม่ต้องเสือก
ไม่
อ่า กูจะไปหากูจะไปดูหมอไอ้เหี้ยเอ้
ก็ว่ามาแล้วเนี่ยเอาที่
ไม่ได้
ยจ่า
ขอโทษที
เออ
เป็นเรื่อง top secret
ดีดีนะรู้การควรไม่ควร
นี่หลานชายก็มาหลับ
เออควรไม่ควรเออหลานชายมารับก็ว่าไป
ว่าเรารู้จักในจังหวะ เรารู้จักจังหวะ
นี่ถ่ายทับให้ดู
เออหลานชายมารับใช่ไหม
นี่ถ่ายทับให้ดู
เดี๋ยว เออเดี๋ยวกิติมาแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูมาแล้วเดี๋ยวเปิด
มันมาแล้ว
เป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่น
ให้ดู เจอลุยเดินเล่น
เปิดเลย
เออเปิดให้ดู
ลมพัดเย็นๆพาเดินเล่นไปตามคันนา
ตั้งแต่ ต้น ไอตอนนั่งไงแล้วก็ถ่ายดูดิ
เออให้ได้ได้ได้
แส
เมื่อกี้
นจะสุขใจนั่งบนละควาย
เอา ใหม่คัดเอา
ดูดิ
ควายก็และ
คัด
เพลงกำลังเพราะ
เล็มหญ้า
คัดอะไรเพลงกำลังเพราะอาจารย์
นั่งมันจำไม่ได้นะ
เออไม่ได้กันกูคัด
เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
นั่นสี